ถ่ายอีกค่ะ
ไหนมุมนี้นะ
เอาให้เห็นเคที่กับตึกด้วยนะคะ
3 2 1แชะ3 2 1แชะ
เป็นอะไรคะพี่พล
โอ้ก็ถ่ายมาโอ้กี่รูปวะเนี่ยเคที่
โอ้ยถ่ายนิดเดียวเองค่ะพี่พล
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
งั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นทักทายเพื่อนๆก่อนค่ะ
อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสนุกกับศิลปะที่หมู่บ้านปฐมสวนสามพรานค่ะ
เพื่อนดูสิครับเคที่ถ่ายไม่รู้กี่รูปแล้วไม่พอใจสักทีเนี่ย
โอ้โหถ่ายแป๊บเดียวเองค่ะถ่ายนิดเดียวเองเคที่แค่อยากให้พี่พลค่ะ ค่ะก็แค่นี้เองค่ะ
โอ้ย เป็นลมแป๊บนึง
เฮ้ยเป็นลมเหรอคะไม่ได้ค่ะพี่พลใจเย็นๆก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นเราไปนั่งที่ร่มๆก่อนค่ะอย่าเป็นลมตอนนี้นะคะอย่าที่แบกไม่ไหวค่ะ
พาไปหน่อยเร็ว
ไปค่ะ เฮ้ยอย่าทับกันทีนะคะ
เอามาถ่าย 3 2 ไม่ใช่มาไปเร็ว
ไม่โอเคไม่ใช่ โอ้พี่พลพอได้ยาดมนี่คือคืนเลยนะคะเนี่ย
เอาเหรอไม่เห็นรู้ตัวเลย
พี่มัดดูพี่พลสิคะ
เป็นไงคะสดชื่นไหมคะ
สดชื่นมากเลยครับสดชื่นจนอยากทำยาดมเองเลยครับพี่มัด
มาเลยค่ะเดี๋ยวพี่สอนให้ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะใส่พิมเสนการบูนเมนทอนอันนี้ค่ะตักลงในโกรงค่ะอย่างละ1ช้อน
อันนี้เรียกว่าโกร่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเมนทอนค่ะ เสร็จแล้วเราจะลงมือวนเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่กรานพลูกับพริกไทยดำอย่างละ1ช้อนค่ะลงในโกรงเหมือนเดิม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นผิวมะกรูดกับตะไคร้เห็นไหมคะอันนี้เราจะใส่อย่างละ1ช้อนลงในกรงเหมือนเดิมค่ะตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะอันนี้เราจะใส่แค่3หยดเท่านั้นนะคะหลังจากที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราบรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะมันก็จะได้1ขวดพอดีเลย
นี่ขนาดยังไม่บรรจุใส่ขวดนะคะกลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ต้องขอบคุณพี่มัดมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ะขอบัคุณ
บ
ะ
ค่ะ
นี่แล้วเราก็มียาดมพร้อมใช้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นพี่พลต้องไปถ่ายรูปให้เกที่อีกนะคะ เฮ้ยไม่ได้สิคะเราต้องถ่ายรูปอีกค่ะเนี่ยยังมีตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ให้ถ่ายด้วยค่ะเฮ้ยตื่นค่ะตื่น โอ้โหนี่พี่พลหายเหนื่อยแล้วเหรอคะเนี่ยเพราะฉะนั้นไปถ่ายรูปต่อค่ะ
ไม่ได้ดิเคที่เราต้องมาสอนศิลปะเพื่อนกันก่อนรับรองผลงานชิ้นนี้นะครับจะทำให้การไปเที่ยวของเพื่อนเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น ยิ่งเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปนะครับ จะสนุกกับผลงานศิลปะชิ้นนี้มากยิ่งขึ้นแน่นอน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเหรอคะ
เราต้องมาลองกันก่อนเคอยากรู้ใช่ไหมครับอย่างนั้นมาฝึกวาดกันก่อนครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาออกแบบ character ของตัวเองก่อนหน้า character ของผมนะครับเริ่มที่ตัว U
ทีนี้ก็เริ่มที่ตัวยูเหมือนกันค่ะ
หน้าเสร็จพลก็มาต่อที่หูครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งส่วนผมครับผมจะวาดขึ้นไปเป็นหยักๆเลย
เคที่ก็จะเริ่มวาดหน้าม้าก่อนเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นทรงผมของพลนะครับ ต่อไปเริ่มที่ตาครับ ต่อด้วยจมูกแล้วก็รอยยิ้มเลยครับ เคที่ตอนนี้เคที่ถึงไหนแล้ว
ยังไม่ได้วาดหน้าเลยค่ะ
โอ้แปลว่าทรงผมของเคที่นี่มีเอกลักษณ์เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของพลนะครับส่วนหัวเสร็จแล้วต่อที่ส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็วาดเสื้อนะครับ
เคที่ก็วาดเปียใหญ่ๆเลยค่ะ เคที่ก็จะวาดตัวของเคที่นะคะใส่เสื้อแขนยาวค่ะแล้วก็กระโปรงยาวค่ะน่ารักน่ารักค่ะ เคที่วาดส่วนกระโปรงแล้วค่ะ
ต่อมาก็จะมาลงสีกันนะครับ สีที่จะใช้เป็นสีเมจิกนะครับเริ่มลงตั้งแต่ส่วนหัวลงไปเลยนะครับ โหเคที่ผมสีเหลืองเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็เคที่เป็นลูกครึ่งไงคะครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
อ๋อ อ้าย ไม่ใช่ แล้วก็รองเท้าบูทใช้เป็นสีฟ้าครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่เลยครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมพลถึงไม่ระบายชุดเอี้ยม เคที่ก็ไม่ได้ระบายชุดเหมือนกันนะครับ
สงสัยแล้วสิ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปเจาะกันครับ แต่เจาะแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อยังไม่บอกนะครับนี่ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปเจาะกันก่อนเลยครับ นี่เลย
นี่แต่ออกมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปทำอะไรเหรอคะ
สงสัยยัง เราจะเอาผลงานชิ้นนี้ไปวาง บนพื้นที่ต่างๆแล้วก็ถ่ายรูปออกมา
เฮ้ยไอเดียเจ๋งมากๆเลยค่ะ
ใช่มันเป็นเหมือนกับการดีไซน์ชุดไปในตัวเคที่ พี่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเคที่ อีก2ตัวที่ทำเพิ่มขึ้นมา
โหเคที่ก็มีเหมือนกันค่ะ
ยิ่งเราเจาะเยอะมากเท่าไหร่นะครับ การดีไซน์ชุดของเราเนี่ยก็จะหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเอาเนี่ยทุก character ของเราเนี่ยไปวางกับพื้นหลังต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับผลงานพวกเราสองคนเมื่อกี้ก็ไปเล่นกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเคที่
ใช่ค่ะ
พวกเราก็อยากเห็นผลงานเพื่อนๆแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้พวกเราสองคนดูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วอาทิตย์หน้านะคะพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสนุกกับศิลปะที่ไหนอีกต้องติดตามชมให้ได้เลยนะคะ
ครับอาทิตย์นี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย